ปัสสวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้ว อีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้ว ยศนั้นถึงพระยาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ของดาวพระอังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์ เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขา ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีสิงห์กันนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สิ้นปีแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในจังหวะที่ดีอยู่นะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เพราะว่าดาวในเรือนสุภะเนี่ย ดาวแห่งความสุขดาวแห่งการประสบความสำเร็จของชีวิตที่จะเกื้อหนุนเจ้าชะตาเนี่ย ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์เป็นความดีงามอย่างปาฏิหาริย์ทีเดียวที่ดาวที่เดินวิกลคติกลับให้คุณแก่เจ้าชะตา เพราะว่าท่านเดินอยู่ในสุภภพกัมมะลาภะลาภะกัมมะนะคะทีนี้การเดินวิกลคติเนี่ยย่อมเกิดความปั่นป่วนหรือว่าเอ๊ะเกิดความไม่แน่นอนไม่แน่ใจเกิดขึ้น แต่ความปั่นป่วนไม่แน่นอนไม่แน่ใจอันเนี้ยกลับให้ผลดีแก่เจ้าชะตา จากลาภะมากัมมะ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ในเรือนของดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์นี่ท่านเสิร์ชอยู่นะคะ การงานวิ่งฉลุยเลยนะคะ แล้วก็สถิตอยู่ในสุภภพด้วยคือจาก ราศีตุลที่เป็นเกษตราธิบดีนะคะ ไปสู่ราศีพิจิกเรือนน้ำ แม้ว่าจะได้ตำแหน่งปรเกษตร แต่ก็เป็นปรเกษตรที่อาจจะมีการเดินทางไกลหรือไปได้ดีในความสามารถเฉพาะตัวของตนเองก็ได้ จะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล อาจจะมีในเรื่องของโซเชียลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์ก็ได้ การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อทำธุรกิจธุรกรรมอันเนี้ยนะแล้วก็จะประสบความสำเร็จ เพราะเป็นน้ำในเรือนน้ำ แต่ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยที่มากุมกับดาวพระศุกร์และดาวพระพุธเนี่ยซึ่งดาวพระพุธก็เป็นดาวการเงินด้วย และเป็นดาวโชคลาภด้วย ก็ระวังความคิดอ่านของตัวเองอย่างมากๆเลย เพราะว่าเจ้าชะตาเป็นราศีไฟ ไฟมาอยู่ในเรือนน้ำและมากุมกับดาวคู่ธาตุน้ำอีก ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดเพราะตัวเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีความคิดอ่านกังวล เรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และจะทำให้เสียเงินเสียทองเสียโชคลาภด้วย เพราะว่าดาวเจ้าชะตากุมอยู่กับดาวการเงินโชคลาภคือดาวพระพุธเนี่ย ซึ่งท่านเดินเสิร์ชนะจากราศีตุลมาสู่ราศีพิจิก แล้วเดี๋ยวท่านจะโมนแล้วจากราศีพิจิกไปสู่ราศีธนู ในเดือนพฤศจิกายนนี้เองคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เพราะฉะนั้น ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จนถึงปีหน้าเลยวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวพระพุธเนี่ยมนอยู่ในราศีธนูเพราะฉะนั้นการเงินการทองหรือโชคลาภของเจ้าชะตาเนี่ย อาจจะไม่พุ่งเท่าที่ควรแต่ถึงอย่างไรก็ดีก็สถิตอยู่ในเรือนปุตตะ เรียกว่าจะจับเงินมากเงินเยอะก็กลับน้อยลงได้เพราะว่าการเดินที่วิกลคติของเจ้าชะตาทำให้มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือจะเดือดร้อนเพราะปากตัวเองนี่แหละพูดดีได้เงินเยอะพูดไม่ดีเนี่ยเงินหายเลยนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวดาวการเงินหรือดาวปากของตัวเองเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าตัวเองเนี่ยจะเดินช้าเดินมนเนี่ยหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยแต่ก็ยังสถิตอยู่ในสุภภพนะถือว่าได้ แต่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็อาจจะเป็นไปได้และการที่ดาวพระพุธเนี่ยมาสถิตอยู่ในราศีธนูได้ตำแหน่งปราเกษตรด้วยนะถ้าจะได้ดีก็ต้อง ไปได้ดีในถิ่นอื่นหรือได้ดีเพราะความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองเลยนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ดีเจ้าชะตาก็อย่าประมาทนะเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านสถิตอยู่ในเรือนมรณะ ท่านเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยมรณะด้วย ระวังบุตรหลานบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ จากวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านก็เดินหน้าแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวการเงินเนี่ยมาสถิตในเรือนปุตตะของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยการเงินก็ดีขึ้นตามที่เจ้าของบ้านเนี่ยก็เดินหน้าแล้วนะคะจากวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยและท่านก็จะยกย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษเนี่ยในวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเป็นจังหวะดวงขึ้นของชาวราศีสิงห์อย่างไม่ต้องสงสัยเลยสุภกรรมลาภะก่อนอื่นเป็นราชาโชคก่อนเพราะฉะนั้นความโดดเด่นของดวงชะตาที่จะปรากฏให้เห็นอย่างมากมายคือหลังวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่เอาในช่วงนี้ก่อนความเจริญความสว่างความรุ่งเรืองเนี่ยยังไม่เต็มที่ พระพฤหัสบดีเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะสถิตอยู่ในเรือนมรณะแต่ก็เป็นมรณะที่เป็นเกษตราธิบดี อาจจะมีความยุ่งยากก่อนที่จะประสบความสำเร็จแต่จะสังเกตเห็นว่าดาวดวงอื่นๆเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสุภภพหมดยกเว้นดาวพระเสาร์ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ในทุสถานภพแต่ก็เป็นทุสถานภพที่เป็นเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นอย่าได้ห่วงไปเลยนะคะ เราได้ตำแหน่งดาวพระอังคารเนี่ย สุขปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยจากลาภะมากัมมะนะถึงแม้ว่าจะเดินย้อนจากภาคราศีแต่ก็มาภาคราศีในตำแหน่งราชาโชคและปราเกษตรด้วย แต่การเล็งของท่านยังงดงามยิ่งนัก องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ในเรือนของดาวพระศุกร์เป็นเกษตรแรกเรือนกับดาวพระศุกร์นะที่สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารสุขปากหวานอังคารรับเอาเพราะฉะนั้นโอกาสของการได้งานใหม่ได้ท่องเที่ยวได้เดินทางหรือการพบเพื่อนฝูงที่ดีที่หนุนนำเจ้าชะตาระวังตัวตนของเจ้าชะตาเองคือดาวพระอาทิตย์ที่ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยที่สถิตอยู่ในเรือนน้ำเนี่ย หนึ่งเดือนที่จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกระปั่นกระป่วน หรือมีเรื่องอกสั่นขวัญแขวนเกิดขึ้นก็ได้นี่อาจจะน้ำท่วมปอดระวังเรื่องสุขภาพและการรู้ว่า เกิดไปติดโควิดขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะคะ เพราะว่าเล็งกับดาวพระอาทิตย์หนึ่งศูนย์เนี่ยอย่าไว้ใจเชียว แต่เดี๋ยวหลังจากวันที่ สิบหก ธันวาคมท่านก็มาสถิตที่เรือนของดาวพระพฤหัสบดีแล้ว ดาวคู่มิตรที่น่ายินดีแล้วหลังจาก สิบหก ธันวาคมก็จะเจอเพื่อนดีคนดีของดีเข้ามาสู่เจ้าชะตาเพราะในตอนนั้นน่ะดาวพระพฤหัสบดีก็เดินหน้าแล้วนะ คู่ครองมีโอกาสได้พบได้เจอหรือที่มีแล้วเนี่ยก็ให้คุณแก่เจ้าชะตา เพราะว่าสถิตอยู่ที่ราศีเมษลมในเรือนไฟ ที่มีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวพระอังคารก็ได้ตำแหน่งราชาโชคได้พบคู่ครองอาจจะต่างถิ่นแดนไกลแต่ได้ของดีแหละ ทำให้เจ้าชะตามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยกระดับดีขึ้นเรียกว่าได้เจอคนดีของดีเข้ามาสู่เจ้าชะตาโดยเฉพาะในเรื่องของความรักคู่ครอง ซึ่งพระราหูเจ้าเรือนคู่ครองความรักเนี่ยจะสถิตอยู่ที่ราศีเมษจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเจ้าชะตามีโอกาสพบคนดีที่จะนำโชคลาภหรือชีวิตที่ดีมาสู่เจ้าชะตา ดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เจ้าชะตาอาจจะมีความห่วงใยหรือกังวล หลายหลายอย่างหลายหลายสิ่ง ที่เป็นความผูกพันอย่างมากมาย อาจจะเป็นการเงินการงาน ที่เกี่ยวข้องกับ สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้าที่อยู่ในบ้าน เช่นห่วงคุณแม่ห่วงสัตว์เลี้ยง หรือมีความกังวลใจอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเจ้าชะตาเป็นไฟในเรือนน้ำและกุมกับดาว คู่ธาตุน้ำพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร อาจารย์กำลังจะบอกว่าให้ปล่อยวางบ้าง ให้รักตัวเองมากๆ และก็ดูแลตัวเองมากๆ เพราะตัวเองกำลังตกน้ำค่ะในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมเนี่ย ก็ขอให้เจ้าชะตาราศีสิงห์เนี่ยดูแลสุขภาพ และอย่าได้กังวลใดๆไปเลย เพราะปัจจุบันเราก็อยู่ในสถานภาพที่ดี และจะดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์และทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ